รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมบอยเจษฎา
Hello, I'm Sunny Burns.
เราสองคนครับจะพาทุกคนนั้นออกมาท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยในสไตล์ของ Digital Nomad รักงานด้วย รักการท่องเที่ยวด้วยทำงานได้ด้วยกับรายการ Buddy Guide และวันนี้เราสองคนนะครับมาอยู่กันที่นี่ครับ
Buddy Guide.
ชุมชนท่องเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยวจังหวัดตราด
Trat. And behind us is Wat Jai Bridge, which is around 9 meters tall.
ว้าว
And it was first created to allow the fishing boats to have easy access to the sea.
แต่ถ้าซันนี่กับคุณผู้ชมนะครับอยากจะรู้ว่าที่นี่เขามีวิถีวัฒนธรรมนะครับในการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างไรบ้างนั้น และมีกิจกรรมอะไรให้เราได้เล่นบ้าง แล้วจะพาไป Are you ready?
Yes, I'm ready. Are you ready?
Ready.
Let's go.
Go. และตอนนี้อยู่กับผู้รู้นะครับอยู่กับพี่โรสนะครับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยวครับพี่โรสสวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่
สวัสดีพี่
บผม
ะค่ะ
โรส
สวัสดีค่ะ
น่ารักจังเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบ
<laughs> One thing that I noticed about this community is that there is a variety of different religions
คุณค่ะ
อือฮึ
here, as well as different activities,
อือฮึ
as well as an array of delicious food as well.
ใช่แล้วครับผมคิดเหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปว่าที่เนี่ยค่อนข้างจะมีความหลากหลาย
อืม
หลากหลายทั้งเชื้อชาติหลากหลายทั้งวัฒนธรรม
ค่ะ
แบบนี้เขามีวิธีการอยู่ร่วมกันในสังคมตรงนี้ยังไงบ้างฮะ
ค่ะ จะบอกว่าที่นี่นะคะเป็นชุมชน 2 ศาสนา 3 วัฒนธรรมที่เราอยู่รวมกันนะคะ
อ๋อ
อ่าครับ
ครับ
ความหลากหลายมันก็ได้เห็นได้จากการแต่งกายก็อาจจะได้เห็นนะคะแล้วก็อาจจะเห็นเรื่องของศาสนสถานที่แตกต่างไปมีทั้งวัดมัสยิดแล้วก็ศาลเจ้า
อ่าฮะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะไม่ห่างกันมาก
ใกล้กันเลยค่ะสามารถเดินไป
อ่า
อ๋อ
เยี่ยมเยียนด้วยกันได้เลย
ช่วงไหนมีนักท่องเที่ยวเยอะที่สุดนะครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยของเราต้องบอกว่าเที่ยวตลอดทั้งปีถ้าเยอะเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เทศกาลอาจจะมีคนเข้ามาบ้าง
ครับ ครับผม
นะคะแต่จริงๆแล้วก็คือทั้งปีสามารถเที่ยวได้นะ
อืม ครับ
อืม
คะแต่ว่าถ้าเป็นภาคตะวันออกเนี่ยถ้าเป็นเมษาพฤษภาเนี่ยเนาะ
ครับ
คนก็จะชอบมาเที่ยวทะเล
อืม
ช่วง high season
ด้วย อะไรอย่างเงี้ย high
อ๋อ high season
เลย
season ใช่
อ๋อ So what type of activities are here?
คิดว่าต้องถามเขาเลยแหละว่ามีอะไรบ้างครับกิจกรรมที่นี่ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวอย่างผมหรือว่าอย่างซันนี่มา
อืม อ๋อเรามีพาไปลงเรือนะคะ
อ่าฮะ
อ๋อ
ลงเรือปลูกป่าปล่อยปู
โอ้
ที่สำคัญพาไปงมกระจูทะเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็ตกใจอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะครับ
ไม่ได้ทะลึ่ง
แต่เป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเลจริงๆนะ
ใช่
โอ
โอ
เขาซั
้
้
นนี่คงไม่เข้าใจหรอก
เข้าใจครับ
เข้าใจ <laughs> อยากทำ
โอเคงั้นนอกจากนั้นนะคะก็จะมีทำขนมทองกรอบดอกไม้นะคะทำเปลือกหอยร้อยดีไซน์
ครับ อืม ครับ
อืม
ทำงอบใบจาก
ครับ
แช่มือแช่เท้าสมุนไพรด้วยเหงือกปลาหมอ
ว้าว
และที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคืออบตัวด้วยสมุนไพรแต่อยู่ในสับปะรดตาดสีทอง
เอางี้เดี๋ยววันนี้รบกวนพี่โรสพาเราไปทำกิจกรรมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
หลากหลายเหลือเกินไปเชิญเลยครับผมไปตามมา
ไปค่ะ งอบใบจากงอบใบจากค่ะเป็นงอบใบจากใส่ได้นะเนี่ย
นี่อะไรครับ
ปกติเคยแต่กลมๆแบบนี้นะพี่
อ๋อ
ใช่มีหลายทรงลองใส่ไหม
โรส แต่ว่าสี่เหลี่ยมแบบนั้นไม่เคยเห็น
อันนี้ทรงกระดองเต่าค่ะทรงกระดองเต่า
อ๋อ
ข้างในขยับได้
อ๋อ โอ้อ๋อมันขยับได้ตรงนี้อ๋อมัน
ใช่ใช่มันขยับได้ขยับเข้าขยับออกใช่
ขยายขนาดนี้ น่ารักไหม
นะนะ
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ
ใช่ของคนตราด
อ๋อ
อันนี้กันฝนได้กันแดดได้
กันแดดกันฝน
การได้
ฝนได้อ๋
อ๋อ
ใช่ค่ะกันแดดกันฝน
อ
อืมน่ารักจัง
กลิ่นหอมเลยอันนี้คือทำอะไรครับเนี่ย
เราเรียกว่าขนมทองกรอบดอกไม้หรือว่าชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือบุษบาพาเพลิน
อ๋อ พุษภา
บุษบา
บุษบาคืออะไรอ่ะ
ก็คือดอกไม้นี่แหละแต่ว่าเรา
ดอกไม้
ดอกไม้
เป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกว่าดอกไม้แทนดอกไม้
ค่ะ
อ๋อ
บุษบาแต่เป็นคำที่สวยงามกว่านะ
อ่า
ครับผม
ค่ะใช่
โอ้ขออนุญาตดูหน้าตาหน่อยนะฮะ
ใช่ได้เลยค่ะ
อ๋อแล้วก็ใส่อัญชันใช่ไหม
ใช่เป็นอัญชันดอกทองอุไรแล้วก็เฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของระบบเลือด
แล้ว
ครับ
อ๋อ
เลือดไหลเวียนดีนะคะเราทานน้อยๆไม่เป็นไร
ครับ ครับ
อืม
นะคะ
ผม
แล้วก็ส่วนทองอุไรนะคะจะช่วยแก้
ครับ
นี่
ไข้หวัดนะคะแก้ไข้หวัดได้
อื
อ๋อ
โรคเบาหวานทานได้ส่วนอัญชัน
ม
คุณซันนี่รู้ไหมมีประโยชน์อะไร
มีประโยชน์ช่วยนาดูสวยขึ้น
รู้ไหม เอ้
หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ย ช่วยทำให้ผม
<laughs>
อ๋อ
ดกดำ
ดำคิ้วดำผิวพรรณด
ครับ อ๋อเพราะว่าคนสันนิสังเกตว่าคนไทยหลายคนใส่อัญชันใน
ี ยาสระผมใช่
ใช่ครับ
จะช่วยนอกจากที่จะใช้ทาแล้วเราก็สามารถทานได้ใช่
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมชุมชนแห่งนี้ถึงต้องเลือกเป็นทองม้วนหรือว่าเป็นดอกไม้แบบนี้ฮะ
จริงๆแล้วขนมเรามีหลากหลายแต่เราอยาก
ครับ
อืม
ให้มองว่าขนมธรรมดาที่ใครๆก็มีเนี่ยมันสามารถสร้างมูลค่าได้เพราะไม่งั้นเราบางทีอาจจะมองแบบขนมที่มันอยู่ไกลตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อืม ครับ
อ๋อ
ฉะนั้นสิ่งที่เรามีเราทำอะไรเนี่ยเราก็ทำสิ่งนั้นเพียงแต่ว่าเราเพิ่มมูลค่าให้เขา
อ๋อ อ๋
อ๋อ
เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่เราอยากให้คนได้มาเห็นแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดได้ด้วย
อครับ
ครับขออนุญาตชิมได้ไหมครับ
ได้เลย ได้เลยค่ะอนุญาตเลยค่ะ
อืม
เป็นยังไงอันนี้ยูกินอะไรไปอ่ะ
อืมอร่อย
ยูกินดอกอันนี้ไปใช่ไหมอ่ะ
ตกสีชมพู
ดอกสีชมพูอ๋อเฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้า
อืม It's not too sweet
ใช่มันจะไม่ค่อยหวานมากขนาดนั้น
ไม่หวานมาก
อืมในภาษาอังกฤษ
ถูกต้อง
just right
just right
just right นะครับ
อืมอร่อย
อ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย
หายไป
สุกแล้วสุกแล้วอยู่ข้างบนเดี๋ยว
โอ้
อยู่ข้างบนตรงนี้
เดี๋ยวมันพับเปิดไปเลยค่ะ
โอ้โอเค
อย่างนี้สุกหรือยังครับแม่
แล้วก็ดึงลงมา สุกแล้วค่ะด้านนี้
โอเคอันนี้คือทองม้วนสไตล์ของ
ของฝรั่ง
อยู่โอเค
สวัสดีครับ
คุณยายสวัสดีครับผม
ค่ะเดี๋ยวพี่รถจะขอตัวก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวให้คุณยายนาฏนะสอนการทำงอบ
ค่ะ
โอเคยายเดี๋ยวรบกวนหน่อยนะครับ
ครับ
โอ้เดี๋ยวเขาเริ่มต้นยังไงบ้างฮะยาย
อันนี้เริ่มต้นนะมันหันมันม้วนแล้วก็หันมาหันแล้วมาเรียงใบ
เดี๋ยวขออนุญาตถามอันนี้ใบอะไรครับ
ใบจากค่ะ
อ๋อใช้ใบจาก
ไปจาก
ใบจาก
ใบจาก
อ๋อ
ใบจากก็ได้จากในชุมชนอันนี้เลยไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะใช้เชือกมัด
อ๋อ
ใช้เชือกสักไม้มันเลื่อนเราจะเย็บวงกลมไม่ได้เราจะกรีดเข็มไม่ได้
อ๋อ
ครับ ในการทำปกติใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ถึงวันไหมเนี่ยทำ
2 วันได้1 ใบ
อ๋อแต่สมมติว่าลูกค้าอยากมีงบใหญ่ขนาดนี้คุณยายต้องใช้เวลาเท่าไหร่7
หนึ่ง
วัน
อันนี้1 เดือนฝ่า
หนึ่งเดือนกว่า
เดือนกว่า
ยายจ๋าอย่างอันเนี้ยมันมีกี่แบบบ้างครับผมแอบเห็นนี่มีตั้ง5แบบเลยเหรอจ๊ะยาย
มันมี5 แบบแต่มันประยุกต์ได้หลายแบบมันประยุกต์ได้อีกมันจะทำเป็นรูปหัวใจได้เป็นอะไร
ครับ
อ๋อ
ได้แล้วแต่ว่าเป็นดอกไม้เป็นอะไรแล้วแต่ที่เราจะทำอันนี้เรากองเสร็จแล้วเราจะหงาย
อืม อืม อืม
โอ้สวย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 
อืม
นี่มันจะเป็น2 ชั้น
ครับ
ครับ
สวยสวย
2 ชั้นเสร็จเราสอด แบบนี้กันไม่ให้มันเลื่อน
ว่าแต่อย่างหมวกแบบเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ
Hat
hat เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ไหมก็เป็นหมวก
ว่าหมวกกับงอบแตกต่างยังไง
ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าวัสดุอาจจะต่างกัน
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมเพราะว่า hat อาจจะเป็นผ้าก็ได้เป็นพลาสติกก็ได้แต่อันนี้ทำมาจากใบจาก
อืม ครับ อ๋อ
เป็นการจักสานนี่
อืม
ก็เลยเป็นความแตกต่างนี่เอง
ครับ So, P-Boy, what is next on the agenda?
เอางี้ดีกว่าไปหาอะไรสนุกๆทำว่าแต่ตอนนี้พี่โรสไปไหนครับพี่โรส
อ๋อ
พี่โรสครับ
อ๋อนี่เลย
อ๋ออยู่ฝั่งโน้นโอเคไปหาพี่โรสกัน
โอเค โอเค
ขอบคุณครับยายครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่พี่โรสอยู่นี่พี่โรสฮะ
อ่าค่ะ
คือผมรู้สึกว่า buddy ผมเนี่ยยังสนุกอยู่เลยอ่ะ
สนุกใช่ไหม
พอจะมีอะไรให้ทำได้บ้างไหมตอนนี้
สนุกมาก
โอ้โหวันนี้นำเสนอเลยค่ะหอยครับ
คือ
นะคะ
หอยครับ
อืม
อ่ะ
โอ
เดี๋ยวเราจะให้ช้อป้ปิ้งก่อน
ช้อปปิ้งก่อนคือ
อ่ะ อ่ะอย่างนี้อ่ะถือถาดช้อปปิ้งอ่ะคนละถาด
อ๋อแจกเลยเอาคนละถาดคนละถาด
โอเค
เนี่ยถ้าสมเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทำเป็น
แล้ว
magnet นะก็เลือก magnet เป็นหนึ่งอันสมมุตินะถ้าสมมุติว่าอยากทำพวงกุญแจ
ครับ อ๋อฮะ พวงกุญแจหยิบกุญแจหนึ่ง
ก็ใส่พวงกุญแจไป
อ๋อ
อัน
ครับ
แล้วก็
อ่า
ดูซิว่าอยากจะทำอะไรตัวตรงไหนหยิบไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา
อืม
ลองทำดู
ครับ
โอเค
อ่า
ก่อนจะมาเป็น พวกม้าน้ำเป็น หอยเชลล์แบบเนี้ย
ค่ะ
มันเริ่มต้นมาจากนี่เหรอฮะ
อืม
ใช่เปลือกหอย
อ๋อ
เราต้องการที่จะลดปัญหาของขยะ
ครับ
อ่าฮะเพราะบางคนเอาไปทิ้งไม่ได้เกิดประโยชน์เราก็เลยเอามาตำ
ลองดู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 
สัก อ่า
อ๋อ
เอาสักสองฝาได้ไหม
แล้วก็ทำอะไรเลยเหรอ
ดูก็เตยเลย
เอาตำ
ตั้มโอเค
โอเคสมมุติเราได้เศษแบบนี้แล้ว
อ่ะสมมุติเราได้ตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปนวดนะคะเราจะใส่
อ๋อ ครับ
กาว
อืม
อันนี้เราจะเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ
ครับ
ครับ
วิธีการทำเนี่ยเราจะใส่ oil นะคะเข้าไป
อืม
ในบล็อกนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะเอาแป้งนะคะแป้งอันนี้สมมุติว่าเป็นแป้งนะเพราะจริงๆแล้วมันจะต้องมีตัวแป้งของเขาก็กดแบบนะคะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แล้วเราก็ ปุ๊บ ออกมาก็จะเป็นลาย
อ๋อว้าวสวยเลย
สวยเลย
อย่างเงี้ยค่ะ
แบบเนี้ย
อ๋อ
ถ้าเราทำจากเปลือกหอยเนี่ยนะคะเราก็จะเอาไปตากแดด
ฮะ
ครับ
ประมาณ 2-3 วันตัวเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างกิจกรรมวันนี้ดูโอเคไหมชอบไหม
วันนี้ so much fun สนุกมากเลยอืม
สนุกมากเลย เราได้ทั้งแบบว่าความรู้แล้วก็สิ่งที่สามารถสัมผัสได้นะพี่โรสผมเชื่อว่าเขาเรียกว่าคนไทยอ่ะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนอยู่รวมกันได้อ่ะแล้วสามัคคีกันแบบเนี้ยอย่างคุณยายก็คนพุทธพี่ก็มุสลิม
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ทำงานอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้อย่างสามัคคี
yeah live อืม
ด้วยนะฮะวันนี้ขอบพระคุณพี่โรสด้วยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณไปยังพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยวทุกคนด้วยนะครับใครสนใจมาเที่ยวได้นะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
อืม
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
มากนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
ขอบคุณ
พี่บอยทำอะไร
ว่าอ๋อทำงานอยู่จะส่งงานก่อน
อ๋อ เพราะว่าเมื่อกี้ซันนี่อ่านข้อมูลออนไลน์
อือฮึ
รู้หรือเปล่า จังหวัดนี้มีจูเยอะมาก มีจูทะเลครับ
เดี๋ยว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 จูทะเลมันทะเลมันเหมือนที่พี่รถบอกเอาไว้ไง
ครับ อ๋อ อยากเห็นจูทะเลนะ
คือยูอยากจะไปใช่ไหม
Yeah.
อ๋อ
Do we have time to go?
อ่ะแน่นอนสิ เพราะว่าอาชีพยุคใหม่อย่างเรา digital nomad จะทำงานที่ไหนตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้ถ้า
อืม
you อยากไป เดี๋ยว I จัดให้ แค่ทำงานส่ง send ปั๊บ เรียบร้อย
Okay. So digital nomads can go and see Ju Tale.
แน่นอนไป
Okay, awesome. Let's go.
มาเลยเรานัดลุงเล็กไว้แล้วอยู่ที่ลุงเล็กสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวขอคุยด้วยทำงานไปด้วยได้ไหมครับ
ครับผมได้เลยครับผม
วันนี้ลุงเล็กจะพาผมกับ buddy ผมเนี่ยไปทำอะไรกันบ้าง
โอเคครับวันนี้ผมจะพาทั้งสองคนนี้นะ
อ่ะฮะ
ไปปลูกป่าหนึ่งแล้วก็งมกระจูสอง
ครับ โอ้โห
โอ
และเข้าอุโมงค์เลยครับวันนี้
นี่ชอบ้ อย่างกระจูทะเลเนี่ยเราสามารถจับมาปุ๊บรับประทานได้ปั๊บเลยไหมลุง
มันจะเป็นขั้นตอนครับผม
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ขั้นที่หนึ่งเราต้องลงดำน้ำก่อนครับผม
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ลงดำก่อนครับผม
ครับ
มันต้องเสียเหงื่อ
แล้วก็เอาขึ้นมาพับจะมีแม่ครัวสองคนนี้ไปเรือของเราด้วยเนาะ
ฮะมีแม่ครัวด้วยเหรอครับ
อ๋อ
ครับผมวันนี้ทำอาหารสดๆเลยครับนี่นายครัวอยู่นี่ครั
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่าน
บผม
ครับ
โชคดี
ครับผม
อ๋อ
มากเราสองคนทำอะไรไม่เป็นเลย
ครับ
กินได้อย่างเดียว
เจอกระจูยากไหมครับ
หายากไหมครับกระจู
หายาก
ถ้า
ทะเลเนี่ย
ไหมครับ
มันเป็นคนพื้นถิ่นที่เคยงมเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับ
งั้นก็สบายๆเลย
ครับผมชิวๆครับผม
อ๋อ
เรานั่งเรือจากเนี่ยไปที่ปลูกป่าชายเลนเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ
ประมาณ10 นาทีครับโอเคครับ
อ๋อ
ไม่ไกลไม่ไกล
ไปปลูกป่าเสร็จพับเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปสู่ทะเลงมกระจูเลยครับ
อืม
อยู่พร้อมไหมกับกระจูทะเล
พร้อม
ครั้งแรกของชีวิต
งั้นก็เชิญลงเรือเลยครับผม
โอเคไปเลยโอเค
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ช่วงนี้ป่าของเราสมบูรณ์มากเลยนะ สองข้างทางสมบูรณ์มากเลยทำมาก่อนเผาถ่านกันหมด นะโอเคเดี๋ยวจะได้ปลูกป่ากันการปลูกป่ามันมีประโยชน์อย่างหนึ่งว่าเราไปเพิ่มเติมที่มันเสื่อมไป นะปลูกเพิ่มขึ้นมาใช่นักท่องเที่ยวชอบปลูกป่า
โอ้โหที่นี่ป่ากงกลางอุดมสมบูรณ์มากนะครับลุงฮะ
อืม
ครับผม
เดี๋ยวที่เราเห็นนี่เขาปลูกกันมานานหรือยังครับตรงนี้
อันนี้ที่เราเห็นนี่นะเป็นธรรมชาติของมันเลยครับผม
อ๋อ
ธรรมชาติของมัน ที่คนยังไม่ได้ปลูกป่าเลย
ครับ
ครับอ๋อ
หนึ่งเราปลูกป่าเพื่อเสริมที่มันสึกหรอไปหรือว่ามันละลายไปทำลายไปอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
แล้วมา
อืม
ปลูกป่าเสริม
การปลูก
ครับผม
ป่าชายเลนมีประโยชน์อะไรบ้าง
ครับ หนึ่งป่าชายเลนประโยชน์หนึ่งอาศัยของปูปลาที่มัน
อ่า
อ๋อ
อาศัยสองรากของมันนี่อ่อนๆเนี่ยลิงสามารถกินได้เลยนะ
เป็นอาหารลิงอีก
ครับ
เป็นอาหารของลิงอีกทีหนึ่งครับผมครับผมแต่เป็นรากอ่อนนะ
อ๋อ เหรอ อ๋อ ครับ
ที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยสมบูรณ์มากเลยประมาณ 300-400 ปีผ่านมาแล้วเนี่ย
โอ้โห
ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่นะคนตัดเผาถ่านหมด
ครับ
เพราะอะไรหนึ่งไฟฟ้าไม่มี
ฮะ
แก๊สไม่มีแต่นี่มีไฟฟ้ามีแก๊สป่าอาจป่าเป็นป่าสงวนไปแล้ว
ครับ
อ๋อ
ตัดไม่ได้ผิดกฎหมายทันทีครับผม
ครับ
ถ้าเราปลูกลงไปนี่พับเนี่ยเหยียบเรารวมเนี่ยไปกบประมาณสักคืบนะแล้วก็เอาดินนะปะที่โคนกันมาลอยขึ้นไงไปอย่างนี้นะครับผม
ครับ ได้เลยครับ โอเค
แล้วก็เอามือนะ
กดลงไปหน่อยโอเคนี่
โอเคกันมาลอยขึ้นเพื่อน้ำท่วม
ได้แล้ว
กันมาลอยขึ้นครับผม
ครับผม
อ๋อ
แล้วลอง
โอเคลองดูกันครับ
โอเค แล้วก็ทำรูเองก่อนใช่ไหม
ดู รูนี่มีรูตกเลย
อ๋อมีรูแล้วแล้วก็ใส่ได้เลย
รูมีรูตกนะ ครับผมตกเข้าไป
อืม
โอเคครับแล้วเอามือขย่มน้อยๆนะมือขย่มกันมาลอยขึ้น
ครับ อ๋อ
โอ้ครับผม
ปกติเนี่ยเวลาจะมาปลูกป่ากงกลางแบบเนี้ยสมัยเด็กๆต้องเป็นแบบว่านักเรียนนะ
อืม
สมัยไอที่แบบเล็กๆเลยแต่ยูเคยปลูกมาก่อนไหม
ไม่เคยวันนี้เป็น first time นะครับ
โอ
ครับผม
โอเคแต่ว่าหลังจากเนี้ยไม่ใช่แค่ปลูกป่าแล้วเราจะไปทำอะไรกันต่อนะคุณลุง
เดี๋ยวหลังจากปลูกป่าเสร็จปั๊บเราจะลงเรือเนาะ ออกสู่ทะเลไปงมจูทะเล
โอเค
Yay okay
ครับผม งั้นเราไปกันเลยดีไหมครับผมไปเลยครับผม
ไปเลยครับมา let's go
หลังที่จากเราวิ่งเรือที่ปลูกป่ามาแล้วเนี่ยนะ
ครับ
เราก็สู่งมสู่ทะเลนี่เรียก ทะเลนะไม่ใช่คลองนะ
ตรงนี้นะฮะ
อ๋อ
เป็นทะเลเลยนะเนี่ยที่เราถึงจอดตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้งมกระจูแต่หนึ่งที่เราลงไปนี่นะใช้เท้าเหยียบที่ตามเลนเนาะ
ครับ
ครับ
ถ้าโดนจูพับเนี่ยมันจะลื่น
อื
พอลื่นพับแล้วก็งมหยิบขึ้นมาเลย
ม ครับ
มันจะไม่ว่ายหนีใช่ไหมครับลุง
ไม่ไหวเลยครับไม่ไหวเลยครับ
เหรอฮะ
อ๋อ
ผมฮะ
แล้วทำไมเราต้องมางมจุดตรงนี้ด้วยฮะลุง
นู่นนี่แล้ว เพราะทุกอย่างต้องรู้ว่าตรงไหนมีกระจูตรงไหนไม่มี
แสดงว่าด้านในก็คือไม่มี
อ๋อ
ไม่มีเลยครับผม
ครับ
มันไม่ได้มีทั่วไปนะ
ครับ
มันจะเป็นจุดๆของมันนะ
Alright, are you ready to take a dip?
อ่าฮะไอจะลงด้วย
โอเค
อยู่พร้อมแล้วนะ
พร้อมครับ
ได้ครับ
โอเคได้แล้ว
แต่ถ้าพร้อมแล้ว
เนี่ยได้เวลาเลยเนาะพร้อมแล้วแกงพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยถอดชูชีพ
ครับไปเลย
Yeah
ได้เลย
โอเค
ครับผม
ไปโชคดี เฮ้ย เฮ้ย
พี่บอย are you ready to eat the ปลาจูทะเล
ถ้าอยู่พร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปกันเลยฮะ ไปทำเป็นเมนูเด็ดของวันนี้กันครับไป
โอเค โอเค
เอาละฮะตอนนี้เราได้กระจูทะเลมาเยอะพอสมควรนะซันนี่
อืม ครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าจะทำอะไรกินกันได้บ้าง
โอเค
แม่ครับ อันนี้เราทำอะไรรับประทานได้บ้างครับแบบนี้
เราทำแบบมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ
โอ
บ้้านๆก็น้ำพริกเกลือ
ทานสดๆเลยเหรอ
ครับ
ทานสดๆเลยค่ะแบบ
ฮะ
โอ้
เรากินหมึกช็อตอะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนเดี๋ยวเราจะผ่าเจาะเลยนะคะ
ครับ
โอ
โอ้้
เขามีทั้งน้ำ
ใช่ค่ะ
yeah
มีทั้งส้มๆน่าจะเป็นไส้เขาหรือเปล่า
อ๋อ
ไส้ค่ะ
ไส้ใช่ไหมฮะ
อ๋อแต่
แล้วก็มีเลนแบบที่เขา
อ๋อแล้วก็กินใส่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
พวกเพน ใช่คะ
กินใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อ มาแล้ว
ว้า ว
Are you ready to eat it?
yes
โอเคแม่วิธีการกินยังไง
ถ้าเผื่อเราจะใช้ผักเราก็เอาผักใส่
ครับ
อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดราด
อืม
แล้วเราก็เอาแตงกวา
กินแก้เผ็ดได้ค่ะ
How you feeling?
อืมอร่อยนะน้ำซีฟู้ดอร่อยมากอืม
ซีฟู้ดอร่อยมากใช่ไหม ขอกินแบบเพียวๆอย่างนี้ดูก่อนนะว่าจะ
<laughs>
เป็นรสชาติประมาณไหนถ้าเพียวๆ
อันนี้นักเรียนมาแล้วที่นักเรียน
กรอบมาก
ราดแตงกวาค่ะ
อืม
ไม่มีกลิ่น
เนื้อเด้งมาก
อืม
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
ไม่มีกลิ่น
อืมไม่มีกลิ่นอืมไม่เข้าเลย
คาว น้ำจิ้มแซ่บมาก
โอ้อร่อยมากแม่
ค่ะ
เอานี้ใครอยากจะหาประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้นะ
อืม
เราสองคนแนะนำเลยนะฮะ ถึงฝั่งเรียบร้อย ชอบไหม
ชอบมากสนุกจะตายนะครับเป็นไฮไลท์ของซันนี่แน่นอนวันนี้นะครับ
โอ้ ครับผม จูเป็นยังไงครับจูกินเป็นยังไงมั่ง
เอออร่อยนะแต่
อร่อย
จิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเต็ม10 เต็มนะครับ
ครับผม
นี่แหละ
ครับผมโอ้ครับ
ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่บ้านน้ำเชี่ยวแห่งนี้เลยเพราะว่าทุกคนยินดีให้บริการมากๆเลย
ครับ
อืม
ถ้าจะมาทานและจูต้องลงเรืออย่างเดียวครับเพราะเรือบนฝั่งไม่มีขาย
ครับผม นี่ครับ
ลงเรืออย่างเดียวครับผม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้ขอบคุณลุงเล็กกับแม่ๆด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณแม่ๆ
มากนะคร
ครับผมครับผม
ทั้งสองครับขอบคุณลุงจุนะครับผมเดี๋ยวหลังจากเนี้ยจะพาไปผ่อนคลายกันหน่อยแต่ยังไม่บอกว่าอะไร
ับ ครับ โอเค
แต่ก่อนอื่นเลยนะขออาบน้ำก่อนได้ไหมล้างตัวก่อนนะฮะด้านในมีใช่ไหมลุง
อืม โอเค
ครับผมได้เลยครับ
ไป
โอเค
โอ้ขอบคุณครับแม่ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
คือน้ำอะไรครับเนี่ยแม่
น้ำตะไคร้ใบเตย
น้ำตะไคร้ใบเตยอู้
ครับไปเตย
ย น้ำสมุนไพรไทย
อืม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับแม่ครับผม
อ๋อ แล้วก็ลอดเป็นตะไคร้ด้วย
หลอดเป็นตะไคร้
อืม ตะไคร้แปลว่า lemongrass ในภาษาอังกฤษใช่
เลมอนกราส เขาใช้นี่แทนหลอดถ้าหลอดภาษาจีนนี่เขาเรียกว่าซีกว่า
สี่กว่า
ใช่这个好好喝คืออร่อยมาก
ใช่
好喝
How her how her
好喝อร่อยมากเลย How are you feeling?
Today I had a blast. กิจกรรมที่ซันนี่ชอบดีที่สุด
อือฮึ อือฮึ
จับจูทะเลชอบมากไม่เคยทำกิจกรรมแบบนี้มาก่อน
โอ้โห อือฮึ
น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับซันนี่รู้สึกว่า ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวมีเสน่ห์มาก อยากชวนเพื่อนฝรั่งและเพื่อนคนไทยมาที่นี่
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักงานหรือว่ารักการท่องเที่ยวคุณก็สามารถเดินทางมาได้ที่นี่
อืม อืม
เราเป็น digital nomad กันนะฮะทำงานที่ไหนก็ได้และที่สำคัญที่นี่โฮมสเตย์
อืม yeah เออ
สะอาดสะดวกสบายและปลอดภัยอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้นี่นะครับผมและนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้นะครับส่วนครั้งหน้าเราสองคนจะพาไปที่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับเพราะนี่คือรายการที่ผมว่าเจษฎาครับ
ดี โอเค and Sunny Burns
เราสองคนจะพาทุกคนออกไปท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยกับรายการ
Buddy Guide.
Buddy Guide วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ คุณผู้ชมสามารถมาที่ชุมชนแห่งนี้ได้ด้วยรถยนต์ส่วนตัวจากอำเภอเมืองจังหวัดตราดใช้ทางหลวงหมายเลข 3148 ระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตรครับหรือว่าจะนั่งรถสองแถวจากสถานีขนส่งตราดไปยังชุมชนท่องเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยวก็ได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญคุณผู้ชมสามารถมาเที่ยวมาทำกิจกรรมที่นี่กันได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม